อ้าวแนะนำตัวก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมต่องนะครับขวัญชัยรอดโพทองครับอายุ 25 ปีครับ
คำว่าเทพบุตรมันมาจากอะไรครับ
เทพบุตรคือเป็นการเดินสายประกวดของผมเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมาครับ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเรามาจำลองเหตุการณ์ดีกว่าการประกวดเทพบุตรเอาเป็นว่าเราเอาผู้ชายทั้งหมดเนี่ยคุณลงคุณเอคุณดาวคุณออฟลงประกวด นะแล้วเดี๋ยวเราให้ผู้หญิงทั้งหมดไปนั่งตรงนู้นเป็นกรรมการคอมเมนต์ด้วยเอาไป
โอเคครับเดี๋ยว
เวลาเขายืนเขาก็จะยืนแบบให้มันดูหล่อๆ
ดู smart ครับผมก็คือชายตาจิกกรรมการได้เลยครับ จิกกรรมการคิดว่าเราหล่อที่สุดแล้วฮะ ยิ้มหวานๆครับยิ้มหวานๆขอเชิญผู้เข้าประกวด มิสเตอร์ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหมายเลข 1น้องจตุรงค์ครับผม
มีกัด
โอเคครับ
มีกัดปากด้วย
หมายเลข 2ครับผม มิสเตอร์ Masterkey เวทีแจ้งเกิดน้องชัยยาครับผม ผู้เข้าประกวดขาเปซซะแล้ว
โอ๊ย ยังไงอะอะไร
ครับ หมายเลข 3เชิญเลยครับ น้องออฟสุพนัทครับผม คนนี้ตัวเต็งเลยนะฮะ
โอ้แข็งแรงแข็งแรง โชว์ความแข็งแรงโชว์ความแข็งแรง
ครับผมและผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายนะฮะขอเชิญครับคุณดาวขำมินครับผม โอ้โห เสียงปรบมือครับทั้ง4หมายเลขครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม
เชิญคณะกรรมการได้เลยครับ
เราก็ต้องมีแบบว่าดูว่ามีสมองกันไหมด้วยนะฮะ
ขอเป็นน้องจตุรงค์ก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับคุณแม่
ถ้า กินหมูหันไปแล้ว เพิ่งรู้ว่า เป็นเนื้อสุนัข คุณจะทำอย่างไรคะ
คณะกรรมการขอเวลาเตะคุณแม่หน่อยคณะกรรมการขอเวลาเตะคุณแม่หน่อย
น้องรงใจเย็นๆนะครับ พรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าแต่ละคนจะมีวิธีตอบคำถามยังไงกันบ้าง ห้ามพลาดนะครับ
สมมติมีน้ำอัดลมเนี่ยตั้งไว้ อยู่5 ขวดนะลูก แล้วลูกกินน้ำไป2 ขวดแล้ว จะเหลือน้ำอัดลมกี่ขวดลูก
เหลือทั้งหมด3 ขวดครับ
เดี๋ยว เหลือ3 ขวดได้ไงลูก มันก็ต้องเหลือ5 ขวดแซ่ทำไมอะใจคมจะขวดน้ำไปด้วยไง
อ๋อขวดยังอยู่